สวัสดีค่ะหมู่หมู่พวกพวก มาเจอกับพี่กุ้งผู้เก่าได้อจ้า สาวผู้ไทยผู้เก่าเมียฝรั่ง Uk กุ้งเต้นผู้เก่าค่ะ มื้อนี้พี่กุ้งสิมาบอกต่อครีมทาผิวที่พี่กุ้งใช้ทุกปี ถ้าทาแล้วย่างออกไป ทุกปีนี่ summer หรือว่าไปเที่ยว holiday พี่กุ้งสิเอาตัวนี้ไปนำแล้วพี่กุ้งก็ได้มาหลายปีแล้วค่ะ ลูกสาวซื้อให้ แต่ว่าปีนี้พี่กุ้งสิขอใส่ให้มันเบิดค่ะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะค่ะ แต่พี่กุ้งบ่รู้เด้อค่ะว่ามันยังมีอยู่ใน shop บ่เนาะค่ะถ้าแล้วก็คันพี่กุ้งทาปุ๊บนี่ ออกไปข้างนอกนี่ฝรั่งสิมาถามเลยค่ะ เขาสิมาถามพี่กุ้งเลยว่า What cream do you use in your body? Why very smooth and healthy? เขาจะถาม เขาถามว่า เจ้าใช้ครีมอิหยัง มันคือร่างกายเจ้าคือ healthy แท้ มันคือเนียนคือนุ่มแท้ มันคือดูดีแท้ ทุกครั้งสิมีคนมาถามเลย ฝรั่งสิมาถามพี่กุ้ง มื้อนี้พี่กุ้งก็เลยสิมาเฮ็ดวิดีโอบอกต่อให้หมู่พวกว่า คันอยากมีผิว healthy ดีย่างออกไปแดดปุ๊บ ผิวเจ้า glow เลย ผิวเจ้าเนียนนุ่มเลยเนี่ย มาเบิ่งค่ะ พี่กุ้งสิบอกว่าตัวใดตัวนี้เลยจ้า พี่กุ้งได้มาหลายปีแล้วเด้อจ้าก็จั่งพี่กุ้งบอกแล้วบ่รู้มันยังมีบ่ค่ะ ผู้ใดรู้ว่ามันยังมีอยู่หั้นส่ง message มาบอกให้พี่กุ้งแหน่เด้อค่ะ นี่เลยค่ะ Ted Baker นี่ body body shimmery นี่ตัวนี้เลยค่ะพี่กุ้งใช้สิเบิดแล้วค่ะ พี่กุ้งเอาไป holiday นำปีนี้ แต่ว่าก็เลยสิมาเฮ็ดวิดีโอสั้นๆให้หมู่ได้เห็นว่าใช้อิหยังมันคือเบิ่งดีเบิ่งเนียน แข้งขาดูเนียนดีแท้ เนื้อครีมสิเป็นอ่าจั่งซี้เลยเด้อค่ะเบิ่งเอา อันนี้เบิ่งมือพี่กุ้งเด้อ มือพี่กุ้งนี่ พี่กุ้งได้ทาไว้นิดหนึ่งแล้วเด้อข้างนี่ เพราะว่าพี่กุ้งสิทาไว้ข้างหนึ่ง นี่ทาให้เบิ่ง เห็นบ่ มันสิ shimmery เนียนเลยเห็นบ่ อืม เห็นบ่ glow คัก เห็นบ่ ทุกคน เดี๋ยวพี่กุ้งสิเอาชื่อลงใน description box เด้อจ้ะ description box ข้างล่างเด้อจ้ะบ่แม่น prescription prescription ใบสั่งยา <laughs> เว้าผิดเว้าถูก นี่จ้ะสิเอาชื่อลงให้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากผิวเนียน ผิวรู้สึก glow ของพี่กุ้ง ข้างนี้บ่ทันได้ทาเด้อจ้ะ ข้างนี้บ่ทันได้ทาครีมอิหยังเลย แต่ข้างนี้ทาแล้วเห็นบ่ อืม พี่กุ้งไป holiday พี่กุ้งสิทาแล้วฝรั่งต้องย่างมาถามเลยว่าเจ้าทาครีมอิหยังค่ะ เบิ่งเอา อยากสวยอยากงามเราก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะค่ะมื้อนี้พี่กุ้งสิมาคลิปสั้นๆคลิปบ่ยาวเด้อค่ะ ค่ะ พี่กุ้งบ่รู้เด้อค่ะว่าราคาเท่าใดเพราะว่าลูกสาวซื้อให้ เพิ่นก็ซื้อมาหลายปีเพิ่นก็จำบ่ได้เนาะค่ะนะคะนี่เลย ค่ะ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งค่ะ พี่กุ้ง สิขอบอกว่าลิปสติกที่พี่กุ้งใส่อยู่นี่ พี่กุ้งมักแรงมักหลายค่ะ นี่เลยค่ะตัวนี้เลย บ่เคยหยุดใช้จักเทื่อ แล้วก็ทุกปีพี่กุ้ง บ่ว่าหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหยังก็ช่างพี่กุ้งใช้ตัวนี้แล้วมันติดทนโดนค่ะแล้วมันเป็นลิป ติดโดนโดนติดแมต อืม สีนูด ติดโดนติดนาน อืม ค่ะทุกคน ไปตำได้เลยค่ะมีขายอยู่ Boots เด้อค่ะตัวนี้มีขายอยู่ Boots ตัวนั้น Ted Baker Body Shimmery นั่น คงจะมีขายอยู่ Boots เหมือนกันค่ะค่ะมีขายอยู่ Boots เดี๋ยวจะพูดไว้ที่ ลิงก์ไว้อยู่ description box ข้างล่างให้เด้อค่ะทุกคน ค่ะ มื้อนี้ก็เอาแค่นี้ซะก่อนนะคะสองตัว ที่สิแนะนำว่าของที่ชอบ ของที่รัก ที่ใช้ตลอด ตอนซัมเมอร์ ค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่กุ้งในเด้อค่ะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่กุ้งในเด้อค่ะเด้อ กุ้ง UK Channel พี่กุ้งจะเอาชื่อลงตรงนี้ข้างๆให้เห็น เขียนว่ากุ้ง UK Channel เนาะค่ะไปติดตามพี่กุ้งอีก Channel หนึ่งให้ในเด้อค่ะเป็น Channel เป็นภาษาอังกฤษค่ะเว้าแต่ภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ